กูเกลียดอีว่า
เต้ไปช่วยพี่ปุ๊กเดี๋ยวนี้ เอาละใครกันแน่
กูเอง <gasps> เราก่อนนัด
เฮ้ยเดโวมาก่อนเลย
เอ้ยชุบผมอยู่นี่เอาเก็บผมอยู่นี่ เฮ้ย เย้ย
ว้าว
เฮ้ยกลับมาที่เดิมอาร์ต เหี้ย
โอ้ยไอ้เต้ มึงจะกดไหลหลังทำไม
เอาละมันคุณไม่โดนเลย
ไปอ่านล่อไว้คิดว่ามันแบบให้มันแบบคิดว่าเราอยู่คนเดียวอะไรเงี้ยแล้วมันลงมาปุ๊บเรียบร้อยเลย
เออว่ะอ๋อโอเคเฮีย
โอเคไม่เนียนอะไร
โอเคแม่งตรวจโดนหมดเลยชัด
เฮ้ยโอ้โหระเบิดตัวเอง
เลย
คูณสองคูณสองคูณสอง เอ้าเฮียผิดอัน
เฮ้ย ตลกอันนี้มันตลกวะเนี่ย
ทำไม
นี่ไงนี่ไง
เนี่ยมันบอกคูณสองแล้วโยนคูณร้อยมาให้กูเต็มเลยอ่ะงั้นก็ไปกันเลยดีกว่าปะ
อ้าวลุยกันเลยสิวะ
รับทราบครับเฮ้ยตรงนี้มันทำได้ปะ
ไอ้กูไปไหนเนี่ยอ้าวเฮียอาช่วยด้วย ไอ้เหี้ยเอ้ยแล้วกูติดอยู่ข้างบนไอ้เหี้ย
เฮ้ย
อยู่ฝั่งนู้น
ด้านขวาก็มีเสียง
ใช่
ใช่มีฝั่งนี้ด้วย
ตอนแรกพี่ได้ยินเสียงด้านขวา
แต่เข้ามาแต่เข้ามาวิ่งเข้ามาวิ่งเข้ามา
โอ
โอ้ยิง้สโมกใส่กูแถมโดนด้วย
เฮ้ย
แย่ละ
ดักปะดักปะดักปะ
อุ้ย
ไปช่วย
หาแม่มึงเหรอ
อุ้ยมีสองคนตรงนู้น โอ้มันเห็นกู
เฮ้ยไฟสองคน
อ้า อัดข้างหลังมึง
เออ
ไอ้พวกยิงมันพี่
อ่ะผมสลิงติดกำแพงครับ
โอ้ finisher ผมพี่สวย
ตรงนี้พี่ตรงนี้
อ้าวแล้วกูติดกูขยับไม่ได้
ตีใหม่พี่ตีใหม่พี่วิ่งไปเลยกดติดหนีไปเลยพี่
ไม่
พี่พุก
ตายที่นี่แหละ
ผมขยับไม่ได้พี่ผมติด โอ้ขอบใจมากที่ดึงไป
อ้า
พี่ข้างหน้าผมเลยพี่ข้างหน้าผมเลย
โอ้โห
พี่ยิงมาตรงผมเลยพี่
มันระเบิดแสนลูกอ่ะ เฮ้ยไม่เห็นไม่รู้
อุ้ย เหี้ยตายเลยเอาอาร์ตปิดประตูเปิดไม่ได้นะ
เฮ้ยเชี่ยน่ะ อ้านี่ไงเปิดได้นี่ไง
ใครจูใครจูจู
เอาละครับบอกผมทีว่าทางเข้าอยู่ทางไหน
ใครจูจูใครใครจูจูใครใครจู
ไอ้เนี่ยเราลงแพก่อนแพ
ไม่รับทราบครับ
แพ้ไหนอะพี่ แพ้เนี่ยเหรอ
แค่ไหนวะพี่
นี่
ผมอ๋อ
มันหนีแสดงมันอ่อนแอ
ตาม
ผู้ล่าก็ต้องล่าต่อไป อ้าวอาร์ต
ข้างหน้า เฮ้ยสวยเฮ้ยผมขอ finisher ครับผมขอ
<laughs>
finisher ผมมี quest อ้าวออกไปแล้ว
ผมอยู่ที่ตูดอสูร
รับทราบ
รับทราบแล้วปีศาจแดง
โอ้
โอ้โหโอ้โห
ว้าวว้าวปีศาจแดงคุณเจออะไร
ผมขึ้นไปหาคุณไม่ได้ เอาละปีศาจแดง
เอาละปีศาจแดง
ปีศาจแดงขอย้ำขอย้ำปีศาจแดง
ให้พี่ลงมาแล้ว
ใครวะเนี่ย โอ้หน้าผม ลงมาแล้วลงมาแล้วลงมาแล้ว เวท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 
เดี๋ยวเปลี่ยนเกาะ
เอาละผมยิงไม่โดนเลย
ไหนอ่ะ
ไอ้เหี้ยแม่งหลบสองรอบแล้วไอ้เวรเนี่ย
เฮ้ยผมว่ามันไปเมืองนี้แน่เลย
ไปไปไป
รับทราบครับ อสูรพอเท่า
อาร์ตชิบหายแล้วพี่ทำอะไรลงไปไม่รู้
ข้างในเหรอ เอ้าไปไหนอะ เอ้า โดนอสูรยิงเลยพี่ อ้าว กูยังไม่ทำเลย
มีตัวที่วิ่งฉีกออกไปทางนู้นยังไม่ตายปะ
ใช่เหมือนกันระวัง
เฮ้ยที่แรงม่วงว่ะ แต่ว่าแต่พี่เลยพี่
ที่บินก็ไม่เจอนะ
ผมยิงไป100
เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว ต้องสับ
รับทราบผมกำลังวิ่งตามคุณไปอสูร
อ๋อ ชิบหายแล้ว
เจ็บมาก
พี่อยู่คนละฟากเลยว่ะ
ล้มหนึ่งล้มหนึ่ง ล้มร้อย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 บังรอ เจ็บมากเจ็บมาก สวย
โอ้ยอยู่คนเร็ว
เอาละที่นี่คือเบ้ปีศาจแดงกำลังบินอยู่
รับทราบแล้ว ตอนนี้อสูรกำลังบินอยู่ข้างๆปีศาจแดงรวมทั้งคุณด้วยเบ๊
รับทราบ
โอ้
อ๋อมีคนยิงมีคนยิงมี
โว้โว้
โอ้โอ้โอ้
คนยิงมีคนยิง
โอ้ตรงนี้มีหนึ่งคนครับ
เอาลงตรงนี้แหละ
รับทราบโอ้มันอยู่ตรงหมาเลย
โว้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 ทำไมผม
เอาละหมา อสูร
อสูรจริงอันนี้อสูรของจริง
เนี่ยเราต้องเรียกว่าสุนัข เฮลฮาวปะ
เห็นว่าโอ้โหยากจังวะ
โว้เมื่อกี้ผมโดนเฮลฮาวตะคุบโอ้โว้โว้มีคนบินมีคน
โอ
ระวังระ
บิน
้
วังระวังระวังระวัง
อะไรนะมีคนบินโอ้แย่แล้วสถานการณ์เข้มอ้าวบินไปไหน
ผมว่าเรา
โอ้ข้างหน้าคุณเลยขอย้ำ
ใคร
ไปนี่สลิง
มีคนสแกนใกล้
ก่อนจะแตกไอ้เหี้ยนะ
โอ้ไม่กดเวท
ไอ้เหี้ยนั่นก็แตก
ยังไม่ตายวะ
เฮ้ยมีตรงนี้ มีตี้ใหม่
ใกล้เหรอ
โอ
ใช่มีตี้ใหม่ตี้ใหม่
้
ไปข้างบนไปข้างบนตรงนี้ได้นะ
รับทราบอสูร เฮ้ยมันอยู่ใต้ตีนเรา สวยครับเยี่ยม โอ้เยี่ยมเลยอสูรคุณทำได้ดีมาก
พอแตกข้างนอก
กำลังวิ่งลงไปข้างล่าง
รับทราบครับ
มันอยู่ที่ไหน อ๋อมันอยู่ฝั่งนี้
ปั๊มอยู่หลังไอเนี่ยหลังที่กระโดดอะ
ล้มหนึ่งคน
โว้โว้
อ๋อผมโดนอีกตี้ยิง
โว้โว้โว้หลายหลายที่หลายที่สั่นเลยหลายที่สั่นเลย
ผมไม่ต้องห่วงโอ้รอมาแล้วอยู่ตรงข้างหน้าผม
แตกไปแล้วแตกแล้วแตกแล้วตีนึงแตกไปแล้วตีนึง
ช่วยด้วยครับ เฮ้ยนี่มันตีอีกตีหนึ่งตรงศพผมอะสองคนเลยมีสองคน เฮ้ยมันติดกล่องกู
ชิวตอนนี้เราอยู่ตรงกลางอาร์ต
ข้างบนเราก็มี
เอาละ ผม ช่วยผมด้วย
อาร์ตข้างล่างมันไม่ขึ้น
ว้าว
ว้าว
เอาลบโอ้โห -9
โอ้ยลบเก้าลบเก้าเจ็บมากเจ็บมาก
-9 ครับ
อ๋อคุณช่วยหยิบกล่องผมได้หรือเปล่าครับ
สถานการณ์
เอาเรารู้สึกว่าโอ้
โอ้ยทำไมกูเก็บไม่ได้หรอ ของไม่เพียบเลยเนี่ย
แม่งโยนไม่เต็มพื้นเลย
กูจะเก็บยังไงอะ
คงไม่ได้เก็บกูนะเก็บได้ของ
เหี้ยมีแต่ของไอ้สัส
เฮ้ย เฮ้ยหมากัดหมากัดอยู่หมากัดอยู่
เฮ้ยเอา เชี่ยพี่เราขึ้นไปข้างบนได้พี่
อาร์ตบนหัวบนหัวผ่าเพเดอร์
เอ้าไม่ขึ้น damage What the fuck อสูร
ว้าว
โอ้ยคุณหลบได้ดี
อยู่ไหนวะ
อยู่ตรงอาร์ตเลยพี่ สองที่เลยด้วยว่ะ โอ้ยเหี้ยศพกูแม่งมีแต่ของเลยสัส โอ้ก่อยแตกแล้วพี่ก่อแตกแล้ว สวย โอ้ยนี่อาร์กำลังจะเก็บกูเหี้ยอะไรไม่รู้เต็มไปหมดตรงเต็มพื้นเลยเหี้ย
พี่ พี่ไปลงพื้นหน่อยพี่
เดี๋ยวเราหนึ่งตามก่อน
อ้าวแล้วไหนกล่องกูอะ
นี่ไงกล่องนี้อ้าวเฮีย
ไม่ใช่ กล่องกูอยู่ไหนอะ
โอ้ย
แล้วกล่องไอ้เฮียแต่หายไปไหนวะเฮ้ย
กล่องหายพี่
เดี๋ยวพี่
บินไม่ลืมไปเลย
โอ้ยมันสู้กันอยู่น่ะ
เชื่อได้เลยพี่
เฮ้ย
โอ้
พี่เราจะตายไปเนี่ย
ยโอ้ยโอ้ย
ไม่ไม่เฮ้ยไปตึกนี้ไปตึกนี้
เราอยู่กัน 3คนเลยอยู่กัน3คนตรงกลางได้หรือเปล่าท่านนายพล
อาร์ต ไปไม่ได้ดิ
เฮ้ยมันไม่ใช่ยิงกันแล้วพี่
อาร์ต
มันยิงเรามันยิงเรา
อาร์ตกูอยู่ไหนเนี่ย โอ้ย ตัวกูเป็นเหี้ยเหรอวะ
มองตรงเราเลยเราเล่นได้ชิวๆ
ไม่ยิงยิงทำไมอะ
โอ้โห
คอแตกแล้ว
ดันได้นะพี่
อาร์ตลงไปนอนแม่งนอนเลยเนี่ย
อุ้ยมาแต่เพื่อนกูกระชากวิญญาณบีเทพมรณะมา อยู่ข้างล่างอ่ะอยู่ข้างล่างข้างล่าง
โอ้โห
ตอนนั้นแล้วตอนนั้นขวาข้างหลังขวา โอ้ยมันตามมาอยู่พี่โอ้พาเพื่อนมาโอ้ตีใหม่ตีใหม่
เฮ้ยโอ้โหไอสัตว์คุณตี้
โอ้ โอ้คุณโดนกำลังโดนลมอยู่ครับ
พับฝากผมด้วย
เฮ้ยสวยพี่สวยแอลหลังแอลหลังมัน เฮ้ย โอ้ สวัสดี
เอ้า
โอ้ไปไปไปพี่ไปไป หนีอยู่ที่นี่หนีอยู่ที่นี่พี่ ซ้ำไอ้ที่นี่นะเป็นเกาะ ไป
เกาะโง่
อะไรพี่ชุบแล้วชุบชุบเดี๋ยวนี้ชุบเดี๋ยวนี้
อาร์ต
ข้างหน้าพี่เดี๋ยวผม spacebar ให้ทีนึง
ลองปิงให้
นี่นี่นี่ซ้ายซ้ายซ้าย
โอ้โห
โอ้โหมันอยู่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  ใช่ปะ
ไม่อยู่เหรอ
เมื่อกี้เห็นมันโดดอะ
ไม่อยู่ไม่อยู่ไม่อยู่เมื่อกี้มันอยู่เมื่อกี้มันอยู่ตรงด้านขวามาเลย
มีอาร์ตมึงเอาตัวรอดเลย พี่บินดูให้
ได้ครับ ตรงผมอยู่ได้พี่
ได้ได้ได้
พี่ลงตรงนี้ได้นะตรงกลางไม้อะ
พุ่มไม้เหรอ เฮ้ยสวยได้อยู่
มือแทบขาด
<laughs> ไม่รู้ว่า 2 หรือ
เอ้าชิบหายแล้ว
3
มันยิงอะไรวะ
มันยิงไม่พุกมันยิงไม่พุก โอ้ยเจ็บมากเข้าเนื้อ -60
พี่ปั๊ม มันเจ็บมากจริง
ปั๊มก่อนปั๊มก่อนให้พี่พุกดึงก่อน เฮ้ยโดนไม่ขึ้น damage อากระสุนจะหมดแล้ว สวย
น็อกตัวหนึ่งแล้วนะ
กระสุนหมดพี่เอ้ยอาร์ตปั๊มอยู่พี่
อาร์ตกระสุนอะไรอาร์ตกระสุนอะไร
ไม่เมื่อกี้ อุ้ย-100อุ้ยเจ็บมากเข้าเนื้อ70อ้าวมันไม่ขึ้นข้างบนวะ
ได้นะพี่
อาร์ตกำลังไปหลอยให้พี่เฮ้ยอาร์ตข้างหน้ามึงโอ้โหมาแล้ว โอ้โหแม่งเข้ามา2 คน สวยพี่มีคนนึงออกเทนออกเทน
โอเคกันตายละ
เอ้
โอ
ย
้
อย่ามาครับปีศาจแดง
เป็นการคัดที่ดีมากครับปีศาจแดง อสูรภูมิใจในตัวคุณ
ศูนย์
อ๋อสวัสดีครับ
เฮ้ย
หลังเหรอ
ชุบได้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 
ได้เต้ชุบได้เต้
ว้าว ว้าวตีหนึ่งไอ้เหี้ย <laughs> กูยิงไปไหนวะนะ skill กูเนี่ย ไปปาระเบิดเอ้ยพี่พุกด้วย อ่ะนี่นี่อ่ะนี่นี่นี่ฝั่งนี้ฝั่งนี้คนนึงก็แตกก็แตกก็แตกอ่ะก็แตกละสวยสวยสวย
ไม่เล่นดอทหรอพี่
สวยอาร์ตกำลังวิ่งไป
ไม่เป็นไรไอ้อาร์ตชิบหายแล้วโอ้โหอาร์ตพี่ไปช่วยไม่ได้จริง
โอ้ยโอ้ยก็เลยขึ้นก็เลยขึ้น
โอ้ยเสียงเฮียอะไรเนี่ย
ก็เลยขึ้น พี่พุกช่วยหน่อยพี่ก็เลยขึ้น
ไอ้อาร์ตไอ้อาร์ตมีคนอยู่อาร์ตว่ะ
อ้าวมีรถสมบัติถูกลบ เอาละผมรู้สึกว่าผมรู้สึกไม่ดีเลยครับ เย็ดแม่มันได้เกาะม่วง
โอ้โหแล้วกูขึ้นมามีแต่กระสุนไม่มีแล้วไม่มีปืนไอ้เหี้ย
เก่งมากปะล่ะเก่งมากปะล่ะมาดิมาดิเก่งมากปะล่ะสัตว์มานี่ดิเหี้ย เก่งมาก
เอาละครับผมว่าเราต้องเลิกเล่นเกมเหี้ยนี้จริงๆแล้ว
อุ้ยแล้วเดี๋ยวพี่อุ้ย เออ
เฮ้ยทุกคนยังอยู่ <laughs> เต้มันใช้ศิลปงานศิลปะกูเป็นไงบ้างวะ
สวัสดีครับพี่
ไอ้ที่กูตาย
เอาเดี๋ยว
ไม่ไหวแล้วเต้
เก็บมาพี่เก็บมา
ไม่อยากเล่นตัวนี้แล้ววะ
พี่
ระเบิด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 ทำมา
เอาที่
ระเบิดระเบิดระเบิด
ระเบิดกูระเบิดกู
เอาระเบิดมึงเหรอ
อีกสองตัวก็จะเจ็บครับจะเจ็บแปลว่าอะไรไม่รู้ครับ
เดี๋ยว
อนาคตเอาเลยว่ะเต้ไม่ดู
<laughs> ยังไม่ได้ทำอะไรเลย
เต้โลมึงอะช่วยมันน่ะ
เฮ้ย
สวย
เป็นไงเพื่อนผมแบกไง
โลยเต้
โลมึงสว่างเกิน
ไอ้พวกนี้ไป
เกือบ8,000
สเปคเท่าไหร่วะเนี่ย
ไอ้ก๊อฟดิเอาไป
ไม่รู้
ออฟดีกว่า
ไอ้เหี้ย
ก็เอานี้ไปเถอะ
โอ้ยโอ้ย
ไปทันเลย เฮ้ยหนี
ก็แตกก็แตก
มันจะตายมันจะตายมันจะตาย
ตายแล้ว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 
ไอ้เหี้ยคิวแบบโลกจัดเลย เล่นเป็นแข่งเลยดิไม่ทำเหี้ยให้เลย
ฮะ
ไม่แบบไม่ทำเหี้ยเลยนั่ง
ฟาร์ม
ปั๊มดมหมอก
ดมหมอ
สูตรพอ โอ้ยนี่ไงพี่ก้อน อยู่ข้างบนเหรอ
ไอ้กูจับจมูกอยู่มันเจ็บอ่ะ
เฮ้ย
คือผมยังไม่เห็นมันเลยมันอยู่ไหนอะ
เรื่องครับ
โอ้ยมีคน
ขอพระเจ้าคุ้มครอง
เอาละมึงโดนกูใบแล้วทำอะไรไม่ได้แล้วเอ้ยข้างในมีข้างในมี
ไอ้เหี้ยมึงให้ปืนโบเช็คมาทำไอ้เหี้ยเลยวะไม่เป็นกระสุนไอ้จัด
ระวังเพื่อน
โอ้-11 -11เจ็บมาก
เอ็งเป็นจะด็อกไอ้ตัวอะไรไม่รู้หน้าขาว
ช่วยผมด้วย ขอหน่อย
เวทโลมากเวทโลมาก อันนึงอาร์ตพี่เป็นอะไรไม่รู้
ค้างค้างอาร์ตค้าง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  มาแจมด้วยนี่หว่า โอ้ที่มัน
I heard something I heard something
โอ้ย
ที่หนีมา อุ้ย
โอ้ลบ7ครับลบ7ครับปิ๊ง
สวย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 อ่ะ
ว้าวเมื่อกี้กูไม่โดน
ลบ40ยังไม่โดน
ไม่มีอะไรเหลือแล้วล็อกชัย ข้างหลังมา
เดี๋ยวไปอยู่ไปช่วยแล้วไปช่วยอยู่
เนี่ยนี่กระสุนหมดฆ่ามันอนุญาตสวอปนะครับ
โควิดเหรอ เฮ้ยมันไปไหนแล้วเฮ้ยพี่ฮุก
โอ้
พี่ฮุก
จัดการอาร์ต
โอ้ยออกมาเลยโว้ยไอ้ขนาด
โอ้สกิปไม่โดน เอาเราไปสลุดหันข้างหลังมานิดนึงครับ
ทำไมอ่ะ
มาเอาผี อ๋อไอ้เหี้ย
ระเบิด
เอากูโดนระเบิดแล้วกูกลับ
เร็ว
ก็แตกก็แตกไม่แตกไม่แตกพูดเล่นพูดเล่น สวยสวย
เฮ้ย
มีบอคลี่ นี่ หลังเอ้ยมันโดนไปมันโดนไปมันโดนไปบอคลี่โดนไปบอคลี่โดนไป เอามานี่มานี่มานี่พี่พุกมันอยู่ตรงไม้ผม เออ โดนไปโดนไปคนหนึ่งไอ้เกาะขาวเกาะขาวล้ม60ล้ม60เข้าเนื้อเข้าเนื้อ
เฮ้ย ไอ้ยองเทนจะตายแล้วเทนจะตายแล้ว
ล้มคนหนึ่งล้มคนหนึ่ง โอ้ลง 18กระสุนหมดกระสุนหมดโหลดอยู่โหลดอยู่
เอาเทกระแตกเอาเทกระแตก ไปเลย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 สู้เลยสู้เลย
โอ้ยอยู่ไหนอะ ตายล้ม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 เอาเทนล้มเอาเทนล้ม
เวยมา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 
อ๋อ ล้ม29พี่ เออ
เหี้ยแม่เหี้ยกูยิงโคตรโหดเมื่อกี้
มาอีกตี้เหรอมาอีกตี้มาอีกตี้
นี่มา
นี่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 มีตรงนี้หลังกล่องนี่คนหนึ่ง
หลังกล้องจะตายไอ้ข้างในโดนอักสตา
สวยสวยไม่ต้องห่วงผมคานี้อยู่มันตัวปลอมตัวปลอม
เกาะขาวเกาะแตก
อยู่ข้างในโดนระเบิดโดนระเบิดโดนระเบิด
เฮ้ยก็แตกสองตัวเลยพี่
สวยอัดมันเข้าไปข้างในมันเข้าไปข้างในแล้วมันไปช่วยเพื่อนไปช่วยเพื่อน ไอตรงกล่องอะ
หายแล้ว
อัด อัด แกตายแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยมันไม่ตาย
เอาละหนึ่งตี้
เฮ้ย
ใครบ้างอ่ะใครเป็นใคร
เดี๋ยวนะไอ้นี่ใครเนี่ยตัวพี่ฟุกเหรอเฮียต่อยทำไมเนี่ย
กูไปไหนดีวะเนี่ย
โว้วโดนใบครับ
อ๋อ เฮ้ย
หลังฝั่งนี้มีใช่วะเมื่อกี้มันออกมายิงอยู่ พี่ฟุกระวัง มันจะกระโดดเตะพี่ มึงทำเฮียอะไรพี่กูไอ้สัตว์ไอเด็กเฮีย
เมื่อไหร่มันจะยิงโดนวะ
เอ้ยสวยไป
เฮ้ย
finisher มัน finisher มันมีอาวุธมีอาวุธ
มาแต่ผมคือกูกะ
ขึ้นไปข้างบนอ่ะขึ้นไปข้างบน อ๋อ ขึ้นไปได้เฮีย
เฮ้ยข้างล่างปลอดภัยข้างล่างปลอดภัยทุกคน
รับทราบผมกำลังลงไปข้างล่างเดี๋ยวนี้ บอล คุณบอกว่าข้างล่างมันปลอดภัยทำไมผมเห็นตัวนั้นวิ่งไล่ผมอยู่
เอ๊ะ ไงเราอยู่ด้วยกันเนาะเต้
ถอยมาถอยมาถอยมา มาแล้วก็แตกก็แตกก็แตก ล้มล้มล้ม
มือปักหัวไอ้สัส
ลบ60
ใครเนี่ย
เฮ้ยโดนใบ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 
เฮ้ยเฮ้ยประตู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 
โอ้ยโอ้ยข้างบนเฮีย หนีหนีข้างล่างพี่ลงไปข้างล่าง อ๋อสวัสดีวัยรุ่น อ๋อมันซ้ำผมอยู่ช่วยด้วย ฮือ คุณอย่าเพิ่งตายครับผมกำลังไปช่วย
เอ้า ข้างหลังกูไม่ใช่อ๋ออาร์ตไม่นะ
ขึ้นไปก่อนเฮีย
เอางี้พี่จะตายข้างๆกล่องแล้วมึงก็ค่อยๆมาเดี๋ยวเพิ่งมาอ่ะ
ไม่ได้พี่มันมาไล่ผมแล้ว อ๋อ
เดี๋ยวจังหวะโบบาเหรอ เดี๋ยวมึงค่อยลงมานะเว้ยพี่รอตายรอพี่ตายก่อนแม่งตายแม่งลงมาเลยเอ้า
อุ้ย รู้ดีจังอะ ว้า ตายไปเลย <laughs> ยึดแม่คิตตี้เลยจ้ะ มึงมาเยอะจังไง
ไอสัตว์ แม่มึงต่อยกูเหรอ
ไปอยู่ไปอยู่ไปอยู่
ไอ้เหี้ยมานี่ดิไอ้ควย พวกสวะขยะขี้ตีนไอ้เหี้ย
เย็ดแม่มาอีกตีหนึ่งไอสัตว์ออก
-3พี่
เอ้ยมาแล้วชิปปี้มันโดนผมไป
ไม่มี ไม่มี shotgun ammo
ไม่มันยิงตัวบอลพี่อยู่ ชาร์จอะไรกัน
<laughs>
มาเปิดประตูให้กูก่อน เอามันตีมาข้างหลังไอ้เหี้ยเข้าไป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 
เอ๊ะ
เออ ไอ้เต้เปิดให้พี่บ้างดิ
เดี๋ยวเข้าเลยเข้าเร็ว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 เปิดให้เปิดให้
เฮ้ยมันตายตัวที่นึงอะ
เออเข้ามาเข้ามาเข้ามา
<laughs> อ้าว
ต้อง
ถ้าอย่างนี้คือเราเข้าไปยังไงเราก็ตาย
เฮ้ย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 
เฮ้ยหลุดคนเดียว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 เอา
เฮ้ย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 นี่โง่เฮ้ยนี่โง่ เฮ้ยเฮ้ยไอ้เหี้ยนี่ไอ้เหี้ยนี่ก็หลุดไอ้เหี้ยนี่ก็ไอ้เหี้ยนี่ก็หลุดไอ้เหี้ยนี่ก็หลุดอังไอ้เหี้ยนี่ก็หลุดไอ้เหี้ยนี่ก็หลุดไอ้มึงมีแค่
เอาวันนี้เอาวันนี้มันหลุดมันหลุดเอามันหน่อยเว้ยเอามันหน่อย
ไม่ จะตายแล้วจะตาย
เอาไอ้เหี้ยเดี๋ยวนะกูปิงเหรอโอ้ย
เฮ้ยเอาคนละที่
โอ้เดี๋ยวมึงมาจากไหน
ชุบได้พี่ชุบได้ชุบได้ชุบได้มันไม่เห็นพี่
หลังมาหลังมา โอ้โห
เฮ้ยรอดัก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 รอ
เดี๋ยวกูมีปืนนี่
มีชัวร์มีชัวร์ไอ้เหี้ยมีชัวร์มีไอ้พวกสวะมันจะไปชอบมาตรงนี้
ได้ กูรอใบกูรอใบ
เราไม่ไปหาปืนจริงๆใช่ไหม เฮ้ย
เอามาดิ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  โอ้ยมันน่ากู
อุ้ย
โดนใบโดนใบโดนใบ
เราไม่ได้ยิงมันเหรอพี่เผลอยิงไปแล้ว
เอา
อ้าว คือผมยังไม่ได้ยิงสักลูกเลยพี่ผมหาตัวมันไม่เจอ
โอ้ย เฮ้ยมันล้มมันล้มมันล้ม
ดีดีดี
สวยสวยสวย โอ้ผมเห็นเป้าหมายแล้วครับ
เราไม่ต้องการส่งเสียงโอเค นั่นมันเสียงอะไรอะ
เรามีเสียงกบเสียงตีนให้เราให้ละเสียงระเบิดเมื่อกี้
เหมือนมีตรงกลางครับ
เราทราบ
อ๋อไม่มี
เอาละผมเห็นศัตรูวิ่งผ่านไปด้านซ้ายหนึ่งตัว
ไหนวะกูไม่เห็นตัวเหี้ยอะไรเลย
เมื่อกี้เห็น
เอาละเรารอ <laughs> เราแค่รอ
โง่ใช่ไหม เยี่ยมดูดีคอยตัวนั้นดิ
เฮ้ยอัลฟามันเห็นคุณแล้วอยู่ตรงนั้น เฮ้ย
มีคนเข้าไปแล้ว
มันตามมันตาม โอ้
เฮ้ย โอ้ยเก้า
น้ำเมมน่ารักจังอะ อุ้ย
อุ้ย ไอเสานั่นการอะไรได้วะ
เอาละสิ่งที่คุณดูในคลิปมา
ไป
เฮ้ย
เฮ้ย
อุ้ย ไม่รู้อาร์ต มัน โอ้ยทำได้ไงอ่ะเหี้ย
เฮ้ยเอาอยู่โอ้ย เฮ้ยปั๊มเกาะอยู่ปั๊มเกาะ
โอ้โห
อ่า อุ้ยอุ้ย อุ้ย
มึงมายิงกูทำไมไอ้เหี้ย
อุ้ย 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 อุ้ย
หมดแล้ว
เฮ้เฮ้เฮ้ไอ้หนู
<laughs>
ไอ้หนูเพื่อนมันอยู่ที่ไหนผมก็ได้ยินเสียงอะไรวะ
เยอะเฮ้ อาร์ตมันสร้างซีนด้วยว่ะดูดิ
ไอสัตว์มาต่อยดิพวกส้นตีนหมาไอ้เหี้ยขี้แตก
ไปพวกเรา กลับรูเดิมเดี๋ยว
เออว่ะเอาไปต่อยที่สนามมวย
โอ้โห
โอ้โหไม่ไหวอ่ะ
สนามมวยสนามมวยพี่สนามมวยของจริงสนามมวย
โอ้ยอ่ะ
โอ้เดาโต
เอาละหนีจากที่นี่เดี๋ยวนี้มันได้ปืน ไปหนึ่งคนโอ้ไม่ได้ไม่ได้มือมันโคกว่า
เจอด่านฟ้าไม่เจอด่านฟ้าอย่าตายมันมาด่านฟ้า
ได้ตามฟ้าตัดฟ้าตัดฟ้า
ไออาร์ตเอ้ยไม่ใช่ไอเต้ขึ้นมา I have no fucking ammo
โอ้ยเดี๋ยวนะ
ช่วยกูด้วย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 
โอ้ -9
โอ้โหอะ
โอ้ยแม่มาสปิดไฟดิ เอ้าเดี๋ยวนะเอ็กตี้มาช่วยเหรอ เอ้าสวัสดี
ยังไม่ตายอีกเหรอ
ยังพี่มันไม่สนใจผม เดินผ่านไปเลย
น่าสงสารว่ะ พี่ไปเต้ถึงพี่จะมีกระสุนแค่2
เดินผ่านแบบ
นัดอ่ะกูเก็บไว้ยิงมึงกับยิงตัวเอง
ข้างหน้า นิด หนึ่ง จิบ ผ่านแล้วมันรู้ไหม
ไม่มีกระสุนไรวะ
อ๋อไม่มีพี่ โอเคมันอยู่โอเค รู้เลย
โอ้โหอาร์ต
มึงลงมาทำเหี้ยอะไรเนี่ย อ๋อ
ยิงไม่โดนได้ไงวะ เอากูเข้าไป
อุ้ย
เดี๋ยวทำไมโดนกูเป็นเงี้ย
อะไรอะอะไรเกิดอะไรขึ้นกับประตูอะ
ไอ้เหี้ยโดนไม่ติดประตูจ้ะ
ไอ้เต้กูตายเลย
ไปก่อฟ้าไปก่อฟ้าเปลี่ยนได้โอ้ เอา
โง่
ไอ้โง่
นัดเดียว
ควาย
เฮ้ยมา
อ้าวใคร
ล้ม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 
อ้าวไอ้โง่
ล้ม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 
เฮ้ยตรงกู
เป็นไรไม่รู้
เอ้าไอ้เหี้ยชุบไอ้เหี้ยมันชุบเพื่อน เออสวย โอ้ยหลังคุยอาร์ตไอ้เหี้ย อะไรวะเนี่ยแยกสองไฟเหรอโอ้ยเหี้ย
มึงเป็นใครเนี่ย
วู้
โอเคโอเคโอเค มันแบบเฮ้ยอย่าจะ finisher กูเลย อาร์ต finisher โอ้ ลาก่อนพี่ชาย
ไม่ เจอกัน
ทันทำลง
เฮียเต้มันไปอีกแล้วอ่ะ
เหี้ยนั่งรออีกแล้ว นั่งเหงาอีกแล้วไอ้เหี้ย
เฮ้ย
มันอยู่ข้างบนไหมเนี่ยสภาพเนี่ย เฮ้ยมา ข้างในพวกเลย เออ
สวัสดี
ไม่มาแล้ว หวานแสนหวาน
ไม่โดนไฟได้ไงอ่ะ
มันชุบ ได้ยินเสียงชุบอยู่ สวย โอ้โหก็แตกคู่เลยอะ
เจ็บสัตว์สองตัว
จะมาสองตัวเลย สวย
ตัวหลังหินขีดทีอะไรไม่รู้
หลังนั้นแหละหลังนั้นแหละ
ปั๊มประกอบเสร็จว่ะ
เฮีย โอ้
อุ้ยสวยอาร์ต
โอ้ย
what the fuck
เฮีย
เย็ดแม่
โคตรเท่
เต้
ไอ้อามันหลอก
คุยกับเฮียนี่อยู่ เออ
โอ้ยยังว่า
เพื่อนกูเก่งกว่าดิ
อ้าวไมกี้เหรอ
วายควายเหี้ยอะไรม่วงอะไรม่วงโง่โง่โง่
อ๋อไม่ใช่